คนด้วยนะครับที่ผมไม่ได้ลงคลิปนานนะครับ ก็อยู่ผม DONUT KUNG นะครับ ผมไม่ได้ลงคลิปนานเพราะ ผมไม่รู้จะลงคลิปอะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้ ผมไปเล่น One Block มานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนการทำน้ำ infinity กันนะครับ ก็ไอของพวกนี้เดี๋ยวเอาทิ้งไว้ถึงวิธีการทำน้ำ infinity น้ำให้คุณเทน้ำไปแบบนี้นะครับก็ เดี๋ยวผมจะลอง เป็นหนึ่งนะครับ อาจจะเล็กๆน้อยนะ อย่างแรกนะครับ ให้คุณ ขุดสองบล็อกนี้ไว้นะก็เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำสองนี้ให้เต็มบ่อนะแรกคุณขุดสองบล็อกนี้นะแล้วก็วางอันนี้อันหนึ่งแล้วแล้วคุณต้องมีขวดอันนี้อันหนึ่งแล้วแล้วก็ถังอันนี้ อย่างแรกคุณนะตักน้ำจากในนี้นะก็มาใส่ถังให้เต็มนะ ใส่ถังให้เต็ม พอเต็มแล้วคุณก็ เอาถังในนี้ตักแล้วคุณก็เอาไปวางได้เลยนะแล้วก็ ทำแบบนี้เรื่อยๆนะแค่นี้คุณก็จะมีน้ำใช้ฟรีแล้วนะ เป็นไงล่ะครับก็ อุ้ยผมใช้ผิดอัน นะครับคุณก็ นะครับก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้ก็เอาไปทำกันได้นะครับก็ แค่นี้ก็เยอะแล้วนะครับผมว่า นะครับอืม ก็สำหรับคนที่ทำไม่เป็นก็เอาไปทำกันนะครับสำหรับคนที่อยากได้น้ำและมีน้ำแค่สองถังนะครับและอย่าลืมครับอันนี้มาด้วยนะ ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับก็อาจจะแค่สองนาทีเองนะครับ ก็ขอตัวลากันก่อนนะ ก็ ลาแล้วครับไปละ ไปแล้ว